ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
อดีตบิ๊กการข่าวทหารเปิดลับทักษิณมีช่องรอดแต่เจอความฉลาดของสมศักดิ์ทำจบเห่แล้วเผยต่างชาติแห่เกาะติดคดีชั้น14จากที่แพทย์ใหญ่ค่ะมีการร้องขอความเป็นธรรมจากนายกสภาพิเศษก่อนที่จะมีการตั้งคณะทำงานพิจารณามติแพทยสภาท่ามกลางคำถามว่างานนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินจะเป็นอย่างไรและจะส่งผลถึงอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งวันนี้ค่ะมีคำตอบที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้ทางด้านของพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือว่าสรพ.ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook ค่ะเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ถึงกรณีดังกล่าวว่าสมศักดิ์รอดแน่แต่ทักษิณไม่รอดนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะนายกแพทยสภาพิเศษอ้างว่าได้รับหนังสือขอความเป็นธรรมจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจจึงมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อให้ความเห็นส่งต่อนายสมศักดิ์ภายใน 15 วันและวันอันน้อยนิดแค่นี้ยังให้อำนาจคณะกรรมการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยกรณีนี้หลายคนวิจารณ์กันมากแต่ผมเห็นว่าคุณสมศักดิ์จำเป็นต้องทำครับถึงจะรอดการคัดค้านมติแพทยสภาของคณะกรรมการชุดที่คุณสมศักดิ์แต่งตั้งมานั้นก็คงจะออกมาทางกฎหมายว่ามติไม่ถูกต้องเท่านั้นซึ่งไม่มีทางที่จะส่งผลกระทบอะไรต่อการพิจารณาเรื่องนี้ของศาลฎีกาเลยเพราะแม้จะไม่มีมติของแพทยสภาแต่ก็มีข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์นับร้อยเรื่องที่ปรากฏขึ้นมามากมายเช่น 1. ป่วยฉุกเฉินแต่พอไปถึงไม่ได้เข้าห้อง ICU 2. ไม่เท่านั้นเล่นป่วยฉุกเฉินต่อเนื่องกัน 180 วันเลยแต่ก็เข้มแข็งไม่เคยเข้าห้อง ICU เลยสักครั้งหนึ่ง 3. กล้องวงจรปิดชั้น 14 เสียกระทันหันไม่สามารถซ่อมตลอด 180 วันทั้งที่มีมหาเศรษฐีมาพักอยู่ซึ่งถ้ามีใครบุกมาจับตัวไปเรียกค่าไถ่จะเป็นอย่างไร 4. อาการป่วยหนักขนาดนี้ต้องมีหนังสือทางการแพทย์และทางธุรการติดต่อกันมากมายระหว่างโรงพยาบาลตำรวจกับทางราชทัณฑ์ที่บ่งบอกอาการของโรคแต่กลับไม่มีใครพูดถึงเลย 5. ไม่มีเจ้าหน้าที่จากราชทัณฑ์และทีมรปภ.มาเฝ้าในห้องตามระเบียบ 6. หมอโรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์ก็ไม่มีการแถลงข่าวคนป่วยทั้งที่เป็นคนสำคัญมากอยู่ในระดับ VVIP 7 สสพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคไม่มีใครไปเยี่ยมเลยแปลกมากสมุดเซ็นเยี่ยมก็ไม่มี 8 ผู้คุ้มกันก็ไม่มีอันนี้แปลกมากเลยครับ 9 หมอเวรพยาบาลเวรต้องมาดูอาการมาเซ็นชื่ออยู่แล้วทุกวันถ้าป่วยหนักขนาดนี้ต้องมาตรวจคนไข้วันละครั้งแต่ไม่มีข่าวเรื่องนี้อีกเช่นกันแค่นี้ก็คงพอครับแค่ศาลเรียกหลักฐานการติดต่อทางธุรการมาดูก็จบแล้วดังนั้นคำวินิจฉัยของแพทยสภาจึงไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นมากนักยิ่งคุณสมศักดิ์ทำแบบนี้จะทำให้ประชาชนสนใจเรื่องชั้น14 มากขึ้นเรื่อยๆดูผมเป็นตัวอย่างไม่เคยคิดจะมาเขียนเรื่องชั้น14 นี้เลยแต่ก็อดไม่ได้ต้องมาเขียนเป็นครั้งแรกเพราะคุณสมศักดิ์นี่เองแค่ประชาชนสนใจเรื่องนี้อย่างมากมายมหาศาลยังไม่พอครับต่างชาติก็สนใจกันมากไม่ต่างกันดังนั้นการทำเรื่องนี้ให้ตรงไปตรงมาจึงเป็นทางออกของการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดเรื่องนี้จึงไม่มีผลดีต่อคุณทักษิณเลยเพราะประชาชนก็เชื่อถืออาจารย์หมอ 50 กว่าคนอยู่แล้วยิ่งบิดมากยิ่งมีพิรุธมากขึ้นคุณทักษิณเดิมพอจะมีช่องรอดมั่งเลยจบตรงนี้เองครับขณะที่ในวันเดียวกันค่ะคณะกรรมการเสนอความเห็นสภานายกพิเศษได้มีการประชุมครั้งแรกกรณีแพทย์เกี่ยวข้องกับการรักษานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งจะกำหนดนัดสรุปอีกครั้งวันที่ 26 พฤษภาคมนี้ก่อนส่งความเห็นภายใน 29 พฤษภาโดยนายนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการเสนอความเห็นต่อสภานายกพิเศษพร้อมด้วยกรรมการอีก 3 คนได้แก่นายธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนายชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 5 และนายปิยวัฒน์ศิลปรัศมีผู้อำนวยการกองกฎหมายกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันแถลงข่าวภายหลังการประชุมนายนรินทร์พงศ์กล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นการหารือในเบื้องต้นภายในกรอบเวลาทำงานไม่เกิน 15 วันซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจำกัดด้านนายธนกิจกล่าวว่าเอกสารที่ได้รับจากแพทยสภามีจำนวนมากหลายพันหน้าทางคณะกรรมการเห็นว่ายังมีเอกสารบางส่วนที่ขาดหายจึงจำเป็นจะต้องให้สภานายกพิเศษทำหนังสือขอเอกสารเพิ่มเติมเนื่องจากเป็นข้อมูลที่สำคัญต่อการพิจารณาคณะกรรมการจะพิจารณาเป็นรายบุคคลโดยพบว่ามี4รายที่ถูกกล่าวโทษจากแพทยสภาและจะเร่งประชุมเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้หากยังไม่ได้รับเอกสารที่ร้องขอก็จะมีการประชุมอีกครั้งในวันที่ 26 พฤษภาคมเวลา 14 นาฬิกาเพื่อสรุปความเห็นของกรรมการแต่ละคนก่อนเสนอไปยังสภานายกพิเศษ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ